ขอตังค์หน่อยพี่ชาย
เอ ดูดิครับรถ วันนี้เอารถมาแบบทดสอบ สังคมนะครับว่า จะมีใครแบบเห็นมองเห็นแบบรถกากๆแบบนี้คนนี้เนี่ย ไอ้กระป๋อง
รถพี่เป็นรถสเต็ปบ้า
พี่ครับพี่ครับเข้าแก๊งด้วยครับ
ขายให้ได้ไหม6 ล้าน ขายให้ได้ไหม6 ล้าน
เข้าแก๊งได้ไหมครับ กากครับ
6 ล้าน6 ล้านขายได้10 ล้านได้ไหม10 ล้านก็ได้ ขายให้ได้ไหม10 ล้าน
ผมขอตังค์5,000ได้ไหมครับ เมื่อกี้คนนี้โอนมาให้ใช่ไหมเดี๋ยว ให้ โอนคืนให้น้องไป พัน เอ๊ะทำไมมันโอนไม่ได้ มันบอกว่าโอนได้พรุ่งนี้ พี่ครับขอเข้าแก๊งได้ไหมครับ ขอเข้าแก๊งด้วยไหมครับ ขอเข้าแก๊งด้วยได้ไหมครับ
มันกัน
ขอเข้าแก๊งด้วย
พี่จะเข้าแก๊งผม
เออพี่มีแก๊งอยู่แล้ว แรงเกิน แรงจนไม่รู้จะหยุดยังไงละ ขอตังค์5,000ได้ไหมครับ รถผม
ตำรวจ
รถ
รถขึ้นสนิมผิดกฎหมายไหม ตำรวจครับรถขึ้นสนิมผิดกฎหมาย
รถผมไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ครับ
รถสีฟ้าแข่งไหมครับ
เฮ้ยกูหัวหน้ามึงนะเว้ย
เออมาหัวหน้าก็ไม่กลัวหรอก
รถผมกากครับ
ใครก็ได้ขายรถให้หน่อยล้านหนึ่ง
รถผมกากครับ
มาลองดูมาหัวหน้า
ก็มึงเป็นสเต็ป414อะกูจะไปสู้ได้
รถพี่